ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านดงนะครับบ้านดงสวรรค์นะ เขตเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ก็จะไปเมืองนองนะครับเลี้ยวขวานะครับไปเมืองนองอีกสัก30หลักนี่แหละไปบ้านแก้งอลองนะครับบ้านอลองนะฮะ แต่ว่าก่อนไปก็หาข้าวกินก่อนข้าวเที่ยงนะครับ มันจะบ่ายโมงแล้วนะฮะเดี๋ยวเป็นลมก่อน <laughs> บ้านดงนี่เป็นชุมทางนะ เป็นสามแยกนะครับอยู่ห่างจากชายแดนสัก15ได้ไหม หรือว่า20หลักไม่แน่ใจนะ ห่างจากเซโปนประมาณ30กว่าหลักนะครับ ปัจจุบันเป็นเมืองน้อยแล้วนะครับมีร้านค้าเยอะนะครับที่เห็นนี่แหละครับ คนเวียดนามมาทำมาหากินเยอะเลยนะครับบ้านดง มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับพิพิธภัณฑ์สงครามนะครับ เหมาะตั้งเป็นเมืองนะผมว่าเพราะว่ามันอยู่ห่างจากเซโปน มากเลยนะ30กว่าหลักนะครับ ทำเลที่ตั้งก็โอเคนะครับเหมาะในการตั้งเมืองใหม่เมืองหนึ่งนะ ผมว่าอนาคตเขาน่าจะตั้งเป็นเมืองแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์สงครามนะ มาหาข้าวกินก่อนนะครับที่ร้าน สอนคำ ร้านอาหารร้านนี้แซ่บครับของบ้านดงนะ ก็ พิพิธภัณฑ์สงครามเซโปนเนี่ยนะที่บ้านดงเนาะก็ เปิดให้เข้าชมนะครับ ก็ใครมา เที่ยวเซโปนก็อย่าลืมแวะมาดูนะครับว่าเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีตนะครับ เพราะว่าเซโปนเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการรบกันดุเดือดนะครับ ระหว่างเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ก็มาจะเอตรงนี้นะครับโดยมีอเมริกา support เวียดนามใต้นะครับ bomb นะครับดังนั้น เซโปนจึงเป็นพื้นที่ที่โดน bomb หนักมากๆเลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเรื่องสงครามเท่าไหร่แต่ว่า ก็นั่งดูก็ใครดูก็จะรู้ว่าอะไรนะยุทธการอะไรลำเซินนะครับมันจะตรงนี้มันจะหนัก ที่สุดนะเซโปนเมืองนองนะครับ สูญเสียหนักทั้งสองฝ่ายทั้งเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะครับ คนเชื้อชาติเดียวกันมารบกัน โดยมีอเมริกาปั่นหัวนะครับ ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าสงครามเวียดนามนั้นคือ CIA อยู่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังก็คือขายอาวุธนั่นแหละครับปั่นให้คนฆ่ากันแล้วก็นำโมเดลนี้ไปใช้ทั่วโลกในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าโลกใบนี้มันถูกปกครองควบคุมด้วยพวกซาตานนะ หากินเอาความตายของคนนะครับ นะ กะเพราหมูไข่ดาวนะครับอาหารสิ้นคิด <laughs> นะ ร้านนี้อร่อยแน่นอนนะครับแนะนำนะครับถ้าร้านไหนที่ผมแนะนำถ่ายลง ก็แสดงว่า โอเคนะครับร้านนี้นะ แถวนี้แหละครับ แถวอนุสาวรีย์บ้านดงนี่แหละนะครับ เดี๋ยวกลับไปชาร์จแบตหน่อยหนึ่งครับที่ห้องนะครับมากินข้าวรอนานนะครับบังเอิญลูกค้าเพิ่นเข้านะฮะร้านนี้ลูกค้าเขาเยอะนะครับแต่ว่าคุณภาพ ถึงจริงๆเลยนะครับผมถึงต้องรอนะฮะ ร้านนางสอนคำนะครับแนะนำนะครับใครมาบ้านดงนะ นอกนั้นก็จะเป็นบล็อกข้าวแกงของพวกเวียดนะครับร้านเวียดนะครับก็จะมีที่นี่นะครับแล้วพวกร้านปิ้ง เป็นเมืองน้อยนะครับ ร้านค้าเยอะนะครับ เดี๋ยวไปชาร์จแบตหน่อยหนึ่งแล้วก็ เดินทางไปเมืองนองไม่ไกลนะ30 หลัก ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับทางมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็มีเงินพัก กำซ้ายนี่ก็เป็นเงินพักหนึ่งนะครับ จริงๆบ้านดงนี้ต้องการเงินพักอีกสักเจ้าอยู่นะ อันนี้เงินพักหนึ่งนะครับ มีปั๊มน้ำมันตรงนี้ แล้วข้างหน้านะคือเงินพักที่ผมพักนะครับ ส่วน เลี้ยวขวาเข้าไปก็ไปบ้านตานางบ้านอาหอที่ไปถ่ายคลิปประจำเนาะ วิวงามๆนะครับ ชาร์จแบต สัก10 นาที ก็เดินทางไปเมืองนองนะครับ จุดหมายอยู่ที่บ้านอาลองนะครับดังนั้นก็อาจจะถ่ายระหว่างทางน้อยหน่อยนะครับ กลัวแบตมันหมดนะ แบตมันเสื่อมด้วยช่วงนี้นะครับ ขัวเซโปนขัวคู่นะครับ ตัดผมชาย อันนี้คือขัวคอนกรีตนะครับขัวเบตง นั่นขัวเก่านะ ขัวอู่แบบยาวๆเลยนะแต่ว่าเขาก็ยังไม่เอาออกนะครับ ข้ามเซโปนนะ เซโปนนี้ก็ไหลมาจากทิศใต้มาทิศเหนือแล้วก็โค้ง เป็นแม่น้ำที่ประหลาดนะครับต้นกำเนิดอยู่โน่นนะ แขวงเซกองสารวันโน่นนะ หนุ่มสาวมาจีบกันยิ้มใส่กล้อง ก็กั้นเขตแดนระหว่างลาวเวียดนามนะครับ มันจะเป็น plain ของมันอยู่นะ เซระนองก็จะเป็น plain หนึ่งเซ อันเนี้ย เซโปนก็จะเป็น plain หนึ่งนะครับเซโปนอยู่เมืองสมุยนั่นนะ ต้นกำเนิดก็เมืองกะลึมนั่นแหละ กะลึมแขวงเซกองนั่นแหละนะครับ ชายแดนลาวเวียดนามนั่นแหละครับต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเวียดนามด้วยซ้ำนะครับ เซระนองก็ต้นกำเนิดก็อยู่กะลึมเหมือนกันนะ ทางโซนนี้เขาจะปลูกกล้วยเยอะนะครับ คนเวียดนามจะมาปลูกกล้วยนะครับที่นี่นะฮะ ที่เซโปนเมืองนองเนี่ยนะครับ กล้วยโดยหลักๆจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ จะไม่ใช่กล้วยหอม ถ้าเป็นคนจีนเขาจะเน้นกล้วยหอมนะ ก็มันต้นนะครับแล้วก็กล้วยนะ มันต้นนี่ของชาวบ้านนะ กล้วยนี่คือของคนเวียดมาเช่าปลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางเมืองนองเองก็เริ่มมีพวกยางพาราเนาะ นะครับ เซโปนอย่างนี้นะ เหมาะนะผมว่าเหมาะในการปลูกยางพารานะครับเซโปนเมืองนองตาโอ้ยเนี่ยนะครับ วีระบุรีอย่างเงี้ยนะครับ ดูรถโดยสารไปเมืองนองนะครับ บรรทุกแบบหนักหน่วงมากเลยครับ ก็นี่คือ เส้นทางสายโฮจิมินห์นะครับ ก็ เป็นแผ่นหินอยู่นั่นน่ะ ร่องรอย จากอดีตนะครับไม่นาน พื้นที่เซโปนเมืองนองเป็นพื้นที่หนึ่งที่ เป็นดงระเบิดนะครับ ก็ CIA มาปั่นหูนะฮะให้คนเอเชียรบกันนะครับ ถ้าใครอ่านเอกสารลับของ CIA จะเข้าใจนะครับว่า หลังจากที่ อเมริกาแพ้สงครามกับ ที่เวียดนามเหนือนะครับ แพ้แบบหมดท่าเลยนะ คือจะโจมตีฮานอยยุทธการแบบโจมตีฮานอยปรากฏว่า สิ่งที่เจอก็คือ แซมนะครับจรวดแซมนะครับยิงเครื่องบินของอเมริกาตกเยอะเลยนะครับ แล้วก็รวมทั้ง การโจมตี ฐานเรดาร์ที่ภูผาทีนะครับ ทำให้ เครื่องบินรบนะครับของอเมริกานั้นตาบอดนะฮะ ก็พ่ายแพ้หมดรูปเลยนะครับคือมีเครื่องบินเขาก็ไม่ได้กลัวเพราะไปเจอแซมนะครับ ดังนั้นเขาก็จะใช้นโยบายใหม่นะครับหลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจรจาสงบศึกอ่ะตัวเองพลาดท่าก็เจรจาสงบศึกก่อนอะไรเงี้ยก็มาในรูปแบบใหม่นะครับนั่นก็คือ ถ้าสำนวนนิยายกำลังภายในก็คือใช้เงิน มีเงินนี่ก็สามารถใช้ผีโม่แป้งได้นะครับ สำนวนกับสำนวนจีนเนาะ ก็ใช้วิธีนี้แหละครับเอาเงินมา ปั่นให้คนเอเชียรบกันนะครับ แทนที่จะเอาทหารอเมริกามาตายเองนะครับเหมือนกับในสงครามเวียดนามตายเยอะนะครับ ภาพที่แบบว่าผู้หญิงเวียดนามตัวเล็กๆเอาปืนจี้ไอ้ ทหารอเมริกันตัวอ้วนใหญ่ๆนะครับโอ้ขายขี้หน้าไปทั่วโลกเลยครับ <laughs> ก็เลยใช้นโยบายนี้นะครับในการปั่นจิ้งหรีดนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังใช้วิธีการนี้อยู่นะครับเอาเงินไปโยนตรงนั้นตรงนี้ให้คนรบกันนะครับ แล้วก็ได้ขาย อาวุธนะครับ คือเมืองนองนี่ตั้งอยู่สูงกว่าเซโปนนะครับอากาศจะดีกว่าเนาะ แล้วก็ landscape มันค่อนข้างที่จะดีนะครับ จากเซโปนมาเมืองนองไปตาโอ้ยเนาะถนนเส้นนี้เนี่ย landscape สวยนะครับ แต่ว่าภูเขานี่มันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ มันจะไปสูงตรงโน้นนะครับบ้านตะยงโน่นนะ สูงสุดนะครับทางไป ตาโอ้ยนะครับ ผมชอบเฮือนหลังนี้มากเลยอ่ะ สวยดีนะครับ ทางด้านหลังนี่ก็สวยนะฮะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลย <laughs> น้ำดีมากๆเลยนะ อ๋อเพิ่งเอาน้ำเข้านาครับทำนาแซงครับอ๋อ โอ้เมืองนองก็ทำนาแซงนะ เพิ่งเอาน้ำเข้านานะครับแล้วก็เอากล้าแล้วเห็นแล้วเห็นเมื่อกี้นี่เอากล้านะครับ ตรงนี้ทำนาแซง นี่เอาน้ำเข้านาแล้วนะครับ เฮือนพักทองใบ เคยมานอนทีหนึ่งนะครับเฮือนพักทองใบนะ เป็นเมืองเล็กๆนะครับเมืองนอง เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะครับเติมน้ำมันก่อน ก็นี่แหละครับสภาพเมืองนองก็แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวไปทางนี้นะครับไปทางแก้งลินนี่นะครับไปแก้งอลองไปทางแก้งลินนี่นะครับ มาจากเมืองนองนะครับก็เจอสามแยกนี้เจอเฮือนหลังนี้นะครับเนี่ย ก็เลี้ยวขวา ตบซ้ายมานะครับไม่ใช่เลี้ยวขวาตบซ้ายมาไปสักหน่อยหนึ่งก็เจอแล้วแหละครับเจอเซระนองแล้วนะครับ บ้านอลองนะครับ อันนี้คือแก้งอลองนะครับบ้านอลองนะครับเขาเพิ่งทำขัวไม้เสร็จนะ เป็นขัวไม้ข้ามแม่น้ำที่ยาวที่สุดในสปป.ลาวแต่ว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายนะครับ เขาสร้างแค่วันเดียวเสร็จนะครับ สวยอะที่เมืองนองนะข้ามเซระนองนี่นะครับ เซระนองใสเย็นเห็นปลาลอยล่อง หมูปลาขยองสัญลักษณ์คู่ลำน้ำใส เซระนองนะครับ น้ำใสแล้วเนี่ย บ้านอาลองนะครับ บรรยากาศบ้านอาลอง เด็กๆเยอะเลยบ้านนี้เนี่ย มันแนมดูว่าจะมีขนมเปล่าเนี่ย <laughs> บรรยากาศบ้านอาลองนะครับเพิ่นมีโรงสีแล้วเพิ่นสีข้าวตอนนี้ บ้านเฮาบ่ได้ตำข้าวหรอเนาะ บ่มีตำข้าวหรอเนาะ มีโฮงสีแล้วบ่ได้ตำข้าวหรอเนาะ ทันสมัยแล้ว โฮงสีน้อย บ้านนี้บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีดีนะ บรรยากาศยามแรงๆนะครับ บ้านอาลอง บ้านอาลองนะครับเด็กๆเขาจะเรียกว่าจะมากินขนมนะพากันมา เรียกกันแล้วมันจะไม่พอกันนะดูท่าแล้วเนี่ย คือแก้งอาลองนี่เป็นบ้านชนเผ่าบรูมังกองนะครับ แต่ว่าก็ ไฟฟ้ามาถึงแล้วนะ แล้วก็ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เลิกตำข้าวแล้วนะครับเพราะว่าไฟฟ้ามาก็มีโรงสีพอมีโรงสีก็ ค่อยๆเลิกตำข้าวนะครับ เขาก็เริ่มมีรายได้จากการขายมันต้นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับ บรรยากาศบ้านโอ้หานค่าคิดฮอดอีนางทิพย์เด้เนาะมันมาบ่นางทิพย์ ทิพย์พระพรนะ มาอยู่บ่ฮะ ไปโรงเรียนเนาะ อยู่ในเมือง พ่อคนอยู่ในเมืองอยู่เทื่อหนึ่ง เก็บค่าเก็บรถจักรท่อนเท่าไหร่เนี่ยเท่าเรือนี่
35
30เนาะ
ไปกลับ30ไปกลับ
30ไปกลับ30เนาะ พามาดูบรรยากาศก่อนนะครับแก้งอาลอง ปีสุดท้ายแล้วนะครับปีหน้าก็จะไม่ทำแล้วนะเขาจะได้ขัวใหม่โน่นขัวตรงโน้นนะครับ ขัวถาวรแล้วนะครับตรงโน้นนะครับ ขัวใหม่ ถ้าซูมก็จะเห็นนะครับ ขัวไม้ไผ่ก็จะเป็นเพียงตำนานนะครับ รถอีแท็กสัญจรไปมาหมู่บ้านนี้เขามีรายได้จากการขายมันต้นนะครับมันสำปะหลังนะครับ ครับแปลงปลูกผักนะครับหนานผักนะครับริมน้ำนะครับ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับจะไม่มีอีกแล้วนะครับสะพานไม้ไผ่แห่งนี้สะพานแห่งรักสะพานแห่งความสามัคคีของพี่น้อง ชนเผ่าบรูมังกองบ้านอาลองนะครับเพราะว่าเขาจะได้ขัวใหม่โน่นนะครับถัดไปอีกสัก500 เมตรนะครับ เป็นทางเบตงอย่างดีนะครับข้ามฝั่ง เซระนองนะครับ ค่าผ่านทางก็ 30,000นะเพราะว่าเขาต้องมีค่าทำนั่นทำนี่นะครับ 30,000นะครับ ไปกลับนะฮะ จะเรียกว่าสายน้ำแห่งชีวิตก็ได้ครับเซระนองนะครับ นะ ก็เป็นแหล่งอาหาร น้ำอาบนะ โอ้ได้ป่าเลยนะ ไปหาปลากันมานะครับได้ป่าเลยนะบ่าวน้อย ป้าได้ป่าเลย เดินยิ้มเปื่อยๆมาเลยนะ โน่นนะครัวใหม่นะครับตรงโน้นนะครับนะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นะ ภายในไวๆนี้แหละครับก็จะเสร็จนะครับ สาวพากันมาเห็นอย่างเนาะ สาวน้อยเอ้ย หายหน่อยนะครับโน่นนะ ประกอบคลิปหน่อยนะ สาวน้อย สาวขึ้นใหม่นะครับ ก็ขัวก็มาสุดตรงนี้นะครับระยะทางประมาณ150 เมตรเกือบ200ได้อยู่นะยาวอยู่นะครับ อันนั้นนะครับก็คือขัวถาวรนะครับ สะพานคอนกรีตนะ แก้งอลองนะครับ รถขนมันโอ้หัวเยอะแท้ป่ะ ปาดมันหัวใหญ่ขนาดเลย ของใหญ่เลยบ้าเอ้ย พักเลยพัก โอ้นี่เงินสะพัดเลยนะหัวใหญ่นะมันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่ขนาดเลยป้าโถเป็นแก่มันนะครับรถแก่มันยังใหม่อยู่เลยนะ รถไทยยังใหม่อยู่เลย คือรถไทยยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดันต้องดันขึ้นนะออกแรงดัน ก็พารถจากคำม่วนมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวไกลอยู่นะครับงวดนี้นะ ตรงนี้ก็คือขัวคอนกรีตนะครับสะพานคอนกรีตนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะแต่ว่าใกล้แล้วครับโครงสร้างเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เอาตัวนี้ไปวางก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เป็นขัวถาวรนะครับดังนั้นบ้านแก้งอลองก็จะไม่มี สะพานไม้ไผ่อีกแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นสะพานคอนกรีต แทนนะครับ เข้าใจว่าเป็นของบริษัทที่สัมปทานกังหันลมนะครับสร้างให้นะครับ บริษัทของเวียดนามนะครับกลุ่มทุนเวียดนามนะครับ